ค่ะ
เมื่อวานหมอหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรมวสาธารณสุข
อืม ค่ะ ค่ะ
ลงพื้นที่แม่สอดจังหวัดตาก
ใช่ โอ้ที่นี่ไง เยอะไง
คณะใหญ่เลย
อืม
คณะใหญ่เลยปลัดกระ
หมายถึงคณะที่ลงไปนะ <laughs> ยกทีมใหญ่ลงไปเลยครบทีม
แน่นอนแน่นอน
full option
ระดับหมอหนูเหยียบแม่สอดต้องไปแบบคณะใหญ่ๆแบบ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  full team
เหมือนยกกระทรวงยกสายหมอ อืม
มีตั้งแต่ปลัดกระทรวงอธิบดีโอ้เยอะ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 
ทุกอธิบดีที่เกี่ยวข้อง อืม
ทำไมต้องไปเหยียบแม่สอดก็เพราะว่าแม่สอดเนี่ย มันกลายเป็นแดนมรณะแห่งใหม่
อืม
หวาดเสียวจะซ้ำรอยแม่สายหรือไม่ประมาณนั้น
ใช่รัฐบาลต้องจัดงบฉุกเฉินให้ดูแลในพื้นที่ไงกลัวจะรับมือกับสถานการณ์ไม่ทัน
อะไรประมาณนั้น
และยังทะลักกลับมาไม่หมดด้วยนะ
ก็ไปตรวจเยี่ยมไปอะไรต่างๆแต่ทีนี้ทีนี้ระหว่างที่อยู่แม่สอด
อืม
คุณอนุทินได้ให้สัมภาษณ์
ค่ะ
ประเด็นที่ทำให้สะดุ้งกันทั้งประเทศนะ
คือ
ประเด็นที่สะดุ้งกันทั้งประเทศนะ
อืม
ตรงนี้ครับ คุณอนุทินบอกว่าตามรายงานคนไทย กลุ่มที่ทำงานในบ่อนคาสิโนทางฝั่งเมียนมาอ้อเขย่าขวดสั้นๆนิดหนึ่ง
อืม
ตรงข้ามกับแม่สอดก็คือเมียวดี
เมียงเมียวดี
เดี๋ยวนี้เมียวดีมันก็น้องๆท่าขี้เหล็ก มีทุนจีนทุนไทยเข้าไปผสมพันธุ์กันเข้าไปลงทุน
จับมือกันจับมือกัน
คาสิโนทำอะไรอะไรต่อมีอะไรเยอะเลย
เขาจับมือกัน อืม
คาสิโนในเมียวดีมีไม่น้อยไปกว่าแถวแถวท่าขี้เหล็กนะ
อืม
ไม่ต่ำกว่า สิบบ่อนน่ะ
อืม
ไม่ต่ำกว่าสิบบ่อนน่ะ
อืม ถ้าบูมบูมก็ไปมากกว่านั้นอ่ะ มันขยายได้เรื่อยๆอ่ะอืม
ไม่ต่ำกว่าสิบบ่อนไม่ต่ำกว่าสิบบ่อนทีนี้ทีนี้เอาละครับเราเข้าใจกันตามนี้ทีนี้คนไทยที่ข้ามไป อยู่ในบ่อนเมียวดีมันมีทั้งข้ามไปทำงานและข้ามไปเล่น
เข้าไปเล่น
ทำงานก็หลากหลายรูปแบบทำงานในบ่อนก็มีทำงานในสถานบำบัดอารมณ์ก็มีอะไรประมาณนั้น
เออ อ่าหลากหลายไปเล่นด้วยแล้วก็ทำงานด้วยก็มีอ่ะอืม
หลากหลาย นะโอเค แต่คราวนี้ทำงานไปได้เงินก็ไปเล่นเล่นเสียก็ย้อนกลับไปทำงานเป็นพริตตี้
เอาไปเล่นลุ้นลุ้น ลุ้น
entertain ก็ก็ก็มีไม่น้อย
อืม
ทีนี้ ระหว่างที่อยู่แม่สอดเมื่อวาน คุณอนุทินให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับตามรายงานคนไทยกลุ่มที่ทำงานในบ่อนคาสิโนฝั่งเมียนมา
ค่ะ
ขณะนี้มียอดราว
ค่ะ
สองพัน กว่าคน
สองพัน กว่าคน
แต่ยังไม่ทราบว่ามีคนไทยในบ่อน
ข้อมูลเบื้องต้น
เมียนมาติดเชื้อมากน้อยขนาดไหนนี่ก็คือย่อหน้าหนึ่งนะ
อืม อืม
ไปอีกหนึ่ง
ตกใจตรงสองพัน คนแล้วล่ะ
ไปอีกหนึ่งย่อหน้า
ตกใจตรงตั้งแต่ สองพัน คนแล้วล่ะ อืม
คนไทยที่ยังตกค้างอยู่ที่บ่อนเมียวดีนั้น
อีกเท่าไหร่
คุณอนุทินบอกว่า ก่อนหน้านี้เราก็รับคนไทยกลับมา แล้วทั้งสิ้นสี่กลุ่ม ห
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
นึ่งร้อยยี่สิบห้าคนในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนที่รับกันกลับเข้ามาแล้วสี่กลุ่มสี่รอบสี่สี่รอบสี่ล็อตนะฮะ
กลับมาเนี่ย เออ ค่ะ
ติดเชื้อหก
ติดเชื้อสักหกสิบห้าแล้วอะ
หกสิบห้ามันเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สักครึ่งหนึ่งแล้วอะ ครึ่งหนึ่งแล้วอะอืม
แสดงว่าอัตราการติดเชื้อมันครึ่งหนึ่ง ถ้า สองพัน คนรับกลับทั้ง สองพัน คนติดเชื้อ
พันหนึ่ง
หนึ่งพัน
อืม
คุณหมอ หนักมือแน่ๆ
โอ้ ไม่ไหวหรอก ถ้าทะลักกันมาขนาดนั้น
คนไทยก็นั่งสะดุ้งทุกวัน
อืม
จะทำกันอย่างไร จะทำกันอย่างไร
ค่ะ
นึกอยากจะสนุกขึ้นมาละ
อืม
ถ้า ใน สองพัน คนรับกลับเข้ามาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหลืออีกเท่าไหร่
อืมก็เหลืออีกประมาณพันแปดร้อยกว่าคน
กลมๆก็แล้วกัน หนึ่ง
อืมพันแปด
พันแปดร้อยกว่าคนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีลักลักลอบซึมๆกันเข้ามา
ทะลักกลับมาแล้วก็มีบางส่วนยังอาจจะยังไม่ได้นับอืมอ่ะสักพันแปดสักพันแปด
วันละคนวันละสองคน ก็มีนะ มันก็เยอะ
สักพันห้าก็เยอะแล้วนะไม่ต้องพันแปดก็
มันก็เยอะทีนี้ทีนี้เอาละครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าเราเคยทำเป็นตารางขึ้นมาเลย
ใช่
ผมถือว่าสถานการณ์ขณะนี้เมียวดีมันแตกแล้ว
อืม
แตกหมายถึงโควิดมันเข้าโควิดมันเข้า
กระจายระบาดไปทั่วแล้วล่ะอืม
ใครต่อใครที่ทำมาหากินในเมียวดีก็วงแตกสิครับ
เออตรวจก็เจออ่ะ
ผมจึงใช้คำในเชิงสัญลักษณ์ว่าเมียวดีมันแตก
อืม
แน่นอนคนไทยมันก็ต้องทะลักกลับ ข้อมูลเท่าที่เราสืบค้นได้ย้อนกลับไปกระทั่งแค่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมก็แล้วกัน
เออก่อนหน้าไม่รู้นะหรือลักลอบที่ไม่อยู่ในข้อมูลตรงนี้
ที่จริงนะก็กลับเข้ามาหลายรอบแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าทางการไทยยอมรับตัวเลขแค่สี่รอบเท่านั้นเอง
อืม
ดูนะบนตารางแล้วก็ดูตามไปเรื่อยๆนะย้อนกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวา กลับไทยน่าจะกลับโดยที่อยู่ในสายตาของทางการหรือเปล่า
อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาเนี่ยกลับไทยหก
กลับมาหกคน
ติดโควิด
ครึ่งหนึ่งสามคน
วันที่สี่มกราคมหกสี่
ค่ะกลับมาอีกเก้า
กลับเข้ามาเก้า
ติดสอง
วันที่หกมกรากลับเข้ามาหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนึ่งคนนั้นติดค่ะอืม
วันที่เจ็ดมกรา
อันนี้เป็นทางการที่เขาเริ่มนับนะอืม
ที่จริงก่อนหน้าเจ็ดมกรามันก็เข้ามากันเยอะแล้วล่ะทั้งลักลอบและทั้งเข้ามาตามช่องทางปกติ
ค่ะ
ทั้งที่ไม่มีเจ้าที่ไทยไปรับและมีเจ้าที่ไทยแอบแอบไปรับมานะครับก็เยอะแต่ไม่นับก็แล้วกัน
อืม อืมแอบไปรับอืม
ตัวเลขที่ทางการไทยยอมรับก็คือรอบตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราก็คือมีรถทหารไปรับกลับนั่นแหละจากบ่อนนั่นแหละนะครับวันที่เจ็ดมกราขนกลับมาที่ทางการเขาใช้คำว่าล็อตแรกล็อตแรกล็อตแรกนะ
อืม ค่ะ ไป ล็อตหนึ่ง สี่สิบคน
ติดโควิด
สิบเจ็ด
ทางการไทยใช้ คำว่าล็อตสองก็คือเก้ามกรา
มาอีกสิบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยติดทั้งสิบสี่คนที่มารอบนั้นเลย
สิบเอ็ดมกราทางการเขาใช้คำว่า
ล็อตสาม
ล็อตที่สาม
มาอีกยี่สิบเอ็ดก็ติดมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยี่สิบเอ็ดคนติดหมดไม่เว้นเลย
วันที่สิบสามมกราก็คือเมื่อวันเซิร์น
ใช่ค่ะรับมาอีกห้าสิบ
รับกลับมารับห้าสิบติด
ติดสิบสาม
ห้าสิบติดสิบสามล็อตนี้เขาเรียกว่าล็อตสี่ไม่ถึงทางการเรียกว่าล็อตสี่แต่จริงๆในความเป็นจริงมันล็อตที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
อืม มันทะลักมามากกว่านั้นแล้วล่ะอืม
เอาแค่ทั้งสี่ล็อตนะ เอาแค่ทั้งสี่ล็อตนะ รับกลับมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
ติดโควิดหกสิบห้า
ค่ะ
อัตราครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ตอนแรกหมอหนูบอกว่าไปทำงานในบ่อนเมียวดี และยังค้างอยู่ สองพัน
อืม อีกเยอะอ่ะ
คุณคุณคุณสะดุ้งไหมอ่ะ
หลอน ถ้าอยู่แถวๆนั้นต้องใช้คำว่าหลอน ถ้าทะลักกลับมาหรือรับกลับมาทีเดียวก็จะดูแลกันลำบาก
เออ ดังนั้นดังนั้นเมื่อวานคุณอนุทินบอกว่ารัฐบาลจัดงบฉุกเฉิน
อืม
เก้าสิบหก ล้านบาทลงพื้นที่จังหวัดตากโดยเฉพาะแถวแถวชายแดน
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ก็เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งกลัวอย่างเดียว
เห็นด้วยเพราะดูแล้ว อืม
กลัวอย่างเดียว
อะไรคะ
โยนเงินลงไปแล้วใช่ไหม
เออ เงิน เงิน เงินไปถึงเลยไหมหรือใช้เวลา
สมมติว่าเงินถึง
อ่า สมมติว่าเงินถึง
มันก็ต้องจัดซื้อจัดจ้าง
ใช่ค่ะ
ไปติดพรบจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ
อีกกี่เดือน บวกบวกบวกไป ขั้นหนึ่งขั้นสอง
นั่นสินั่นสิ
อืม เอาอย่างเร็วนะสามสี่เดือนอืม
หมอหนูเอาเงินไปให้แล้วหมอหนูกรุณาดูรายละเอียด
เออ
หมอดูหมอหนูสั่งปลัดกระทรวงไปจับรายละเอียดกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างวิธีพิเศษได้ไหม
อืม เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เขาต้องใช้เร่งด่วนเดี๋ยวจะไม่ทัน
มันจะมาไม่ทัน ตกค้าง สองพัน นี่ผมช็อกเลยนะเนี่ย
ใช่ แค่พันหนึ่งก็หนาวแล้วอ่ะพันหนึ่งสมมติติดครึ่งหนึ่งก็ห้าร้อยก็หนาวแล้วนะ
โอ้โห แต่ผมก็แปลกใจเมื่อวันก่อนเราสัมภาษณ์แม่ทัพภาคที่สาม
อืม ก็เขาไม่
แม่ทัพภาคที่สามบอกว่าได้รับรายงานจากผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายว่า
มีสองร้อย
ยังตกค้างอยู่ที่เมียวดีแค่สองร้อย
สองร้อย เอ๊ะ ฟังผิดหรือเปล่า สองร้อยกับสองพัน
แต่หมอหนูเมื่อวานบอกว่าค้างอยู่สองพัน
สองพัน สองพัน สองพันกับสองร้อยนี่ต่างเยอะนะ
เออ
การบริหารจัดการยอด
เชื่อ
สองพัน กับสองร้อย ก็ต่างด้วยนะ ถ้าบอกตัวเลขอะ
จะยึดตัวเลขไหนดี
เออ ถ้ายึดสองร้อยก็อาจจะไม่ต้องจัดงบอะแต่ถ้า สองพันเก้าสิบหก ล้านอาจจะไม่พออะ
ไอ้ที่จัดงบเก้าสิบหกล้านเป็นงบฉุกเฉินแสดงว่าตัวเลขมันต้องมากกว่า
ฉุกเฉินเร่งด่วน
สองพัน
แน่นอน